Ready? Aim. Fire!
VR Maload .com.
VR Maload สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบไฟล์ที่ลบไม่ออกนะฮะ สำหรับใครบางคนที่เคยเจอปัญหานี้ก็คงจะเข้าใจกันดีว่ามันเป็นยังไงนะฮะ พอเราลบไฟล์ลบไม่ออก ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดก็คือไฟล์ตัวนั้นนะฮะ มันทำงานซ้อนกับโปรแกรมอื่นอยู่ครับ เลยไม่สามารถลบไฟล์นั้นได้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลบไฟล์กันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันเลยครับ ไม่รอช้า กดคลิกขวาที่ปุ่ม Start ครับผม จากนั้นกด Run ครับ พิมพ์เข้าไปครับ cmd อันนี้ผมจะสอนใน Windows 10 นะฮะ ส่วน Windows อื่นก็ใช้คล้ายๆกันครับผม ใช้วิธีนี้คล้ายๆกันครับ ไม่ต่างกันมากมายครับ เข้าไปที่ Run กดพิมพ์คำว่า cmd ครับผม กดโอเค จากนั้นเราจะเห็นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ ให้เราเลือกไปดูไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะลบนะฮะ หรือไฟล์ที่เราจะลบ เราจะลบตัวไหนเราก็เข้าไปดูก่อนครับว่าเราจะลบตัวไหน พิมพ์เข้าไปในนี้ครับว่า rd ครับผม /s แล้วก็เครื่องหมายฟันหนูครับผม นี่นะฮะ เราจะลบโฟลเดอร์นี้ออกทั้งโฟลเดอร์นะฮะ เราก็คัดลอกครับ แล้วก็วางครับผม หลังจากนั้นเราก็ใช้นี่ครับ ปิดคำสั่งฟันหนูอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นกด enter ครับ แล้วก็กด yes กด y นะฮะ แล้วตามด้วย enter เห็นไหมครับ โฟลเดอร์นั้นจะถูกลบทั้งโฟลเดอร์ครับผม อันนี้ก็เป็นการลบอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทำได้หลายวิธีฮะ แต่วิธีนี้คือเราไม่ต้องไปลงโปรแกรมเสริมไงฮะ เป็นเทคนิคดีๆนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ vrmaload.com นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับผม